สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้พามาซ่วยพี่น้อง น้ำยาป่าขนมจีนพี่น้องเอ้ย ใส่ตีนไก่แหน่ ใส่ลูกชิ้นปลาพี่น้องเอ้ย มาซ่วยแซ่บๆ นัวๆ โลด บ่เว้าหลายดอก ซ่วยโลด ซิมน้ำก่อน น้ำล้น อื้อหือ นัวนัวนัวดี มาเด้อ ข้าวแลง ฝนกำลังตกอยู่ตอนนี้ โคราชฝนตกพี่น้องเอ้ย วันเสาร์มื้อนี้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น บ้านข้อยเอิ้นข้าวปุ้น บ้านเจ้าเอิ้นหยังแหน่พี่น้อง คอมเมนต์บอกนะ ลางหม่องเอิ้นบ่คือกันเลย บ้านข้อยข้าวปุ้น ลูกชิ้นปลานี่แซ่บ มันจะมีสาหร่ายพร้อม สาหร่ายหรือผักนี่แหละ หอม เบิ่งเป็นหัวเลย กระชายนะ บุบุอ่ะ บอกว่าข้าวปุ้น ผักก็มีผักอีตู่พี่น้องเอ้ย ผักอีตู่ยังเหือนเด้อ ลงตีน ซุปเปอร์ตีน ตีนยังนุ่ม ตุ๋นประมาณ 4-5 ชั่วโมง บอกไปนะ 2 ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย พอแล้ว ตุ๋นเตาถ่าน ยังหอมเลย ตีนโคตรเปื่อยดีเลย ตีนยังลุ่ย โอ้โห มาเด้อ มาแซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย ขาเนี่ยโห ยังเปื่อยเลย โคตรลุยอ่ะ โอ้ ขานัวดีว่ะ ดูดดุดดุดดุดเนาะ นัว หวานเจี๊ยบ